ใครไปรับ แจกคุณพ่อคุณแม่ไปทาน จ้ะ อืมอ่ะทีมมานี่ทีม ทีม มานี่พี่ปรับแจกได้เลยครับ ทีม ทีมนี่มา อ่ะ เดี๋ยวไหน อ่ะเชิญพี่น้องจากชุมพรทางเจ้าภาพรับ นะครับเป็นข้าวสารเป็นน้ำนะครับข้าวสารจากจาก หลวงตากับพี่น้องนะข้าวหอมมะลิใหม่ๆหอมๆส่วนน้ำพริกปลาร้าอาจารย์บอยเนี่ยเราจะฝากเด้อผักน้ำพริกปลาแดกนี่เราไปกิน ขึ้นหอดกันเด้อ เออครับว่าเป็นของลุงแป๊บอ่ามาเชิญเชิญเชิญอ่าถ่ายภาพด้วยอ่าถ่าย ภาพข่าวให้หน่อย ครับ อ่ายกยกให้หลวงตา เอาให้หลวงตา อ๋อ หลวงตามีอันนี้ให้ด้วย พญาเชียงพระเจ้าเมืองสังขะคนกุย อ่าคนกุยจะรู้พวกเราจะรู้ มีลูก ทองเหลืองหล่อทองเหลืองเป็นพญาเชียงพระ นะมอบให้เป็นเจ้าเมืองนะครับ เป็นเจ้าเมืองเป็นเจ้าเมือง อ่าเป็นเจ้าเมืองสังขะ อ่านี่ที่เห็นอยู่นี่คือ ลูกเจ้าเมืองนะครับ
อืมอันคือหม่อนเมืองที่ไหน
อ่ะมาพี่น้องชาวชุมพรเออ อ่ะอันนี้ นะครับ อ่านี่เป็นเจ้าเมือง นี่แหละครับที่จับพญาช้างเผือกนะคือสู่อยุธยาจนได้พระราชทานว่าเป็น เจ้าเมืองสังขะ นะครับศรีนครอัจจ สังขะนี่คือเมืองเก่านะครับ นะนี่คือลูกเจ้าเมือง คนกุยดั้งเดิม คนกุยดั้งเดิมที่มีชื่อเสียงที่สุดคนกุยที่มีชื่อเสียงคนสุรินทร์บ้านเราก็คือหนึ่งจาพนม ครับจาพนมสองบัวขาว อ่าอันนี้คือคนกุยนะครับอ่าดั้งเดิมคือคนกุยจะนุ่งแค่ อ่ากระนิว นะเขาเรียกผ้ากระนิวผ้าไหม เป็นผ้ากระนิว